เรามาดูกันนะครับว่า 5 จุดเด่นนะครับแล้วก็ 3 จุดด้อยเนี่ยของชาวราศีมังกรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะในเรื่องของจุดเด่นก่อนนะครับเขาบอกว่า คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะครับจุดเด่นแรกเนี่ยนะครับเขาพูดถึงคุณเองเนี่ย เป็นคนที่มีความมานะนะความอดความทนนะครับแล้วก็ มักจะต่อสู้กับอุปสรรคเนี่ยนะครับนะไม่ย่อท้อนะครับได้อย่างดีเยี่ยมนะแล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ยออกจะมีความหัวเก่าอยู่บ้างนะครับแหมเขาเรียกว่าชื่นชอบอะไรที่ว่ามันเก่าๆนะครับแล้วก็มักจะค่อนข้างระมัดระวังตัวนะครับ ข้อที่2นะครับนะจุดเด่นข้อที่2ของคนที่เกิดราศีมังกรเขาพูดถึงว่า คุณเองเนี่ยนะมักจะคบค้าสมาคมกับคนที่ อยู่ในระดับที่เหนือกว่านะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าคุณเนี่ยมีเหตุและผลนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่ชีวิตของคุณเนี่ยนะจะได้ก้าวหน้านะครับนะเขาเรียกว่าไต่บันไดความสำเร็จไปได้นะครับมาเขาบอกว่าจะไปคบกับคนที่ว่ามันระดับต่ำกว่าทำไมวะเสียเวลานะครับนะ ถัดมาเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับมีความสามารถนะในเรื่องของการโน้มน้าวคนนะครับโน้มน้าวใจหรือว่าชักจูงเนี่ยผู้อื่นเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ คุณเองเนี่ยนะครับมักจะอะไรมักจะเสนอในเรื่องของ เหตุและผลเนี่ยนะครับนะได้อย่างน่าเชื่อถือเลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าเป็นคนที่มีเหตุและผลที่ดีนะครับนะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยนะครับข้อที่4นะครับข้อเด่นข้อที่4เนี่ยนะครับ คุณเองเนี่ยค่อนข้างนะเอาจริงเอาจังนะครับในเรื่องของการงานนะครับไม่ว่างานเล็กงานใหญ่นะครับคุณจริงจังนะชัดเจนนะครับถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยเต็มที่ทุกการงานนะครับสุดท้ายนะครับในเรื่องของข้อเด่นของคนที่เกิดราศีมังกรนะเขาพูดถึงเรื่องของความประหยัดนะครับนะ จุดเด่นเลยเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างประหยัดเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของเงินทองเนี่ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะ คุณมองเห็นว่าเป็นของที่มีค่าดังนั้นเนี่ยโอ้โหนะเงินทองต้องมาก่อนนะครับถ้าใครเนี่ยนะได้คนที่เกิดราศีมังกรเป็นแฟนเขาบอกว่าโอ้โหถ้าคุณเป็นคนที่หรูหราไฮโซเนี่ยนะหรูหราหมาเห่าเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงินเนี่ยแหละนะครับ ยังไม่จบนะเขาบอกว่าข้อด้อยนะครับ3ข้อด้อยนะครับของชาวราศีมังกรเขาบอกว่า อันแรกเนี่ยนะครับดูแล้วก็บอกว่ามันเหมือนแบบคุณเองจะมีความเห็นแก่ตัวอยู่สักหน่อยนะครับนะ ในเรื่องของ การเห็นแก่ตัวเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความเห็นแก่ตัวเนี่ยแตกต่างกันจะมากจะน้อยก็ลองไปพิจารณาดูว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะครับอันที่สองเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะคุณเองเนี่ยมีความคิดที่คับแคบนะครับถ้าเรื่องของความคิดเนี่ยถ้าไม่ตรงกับคนอื่นเนี่ยโอ้โห บางอย่างก็บอกเรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรานะครับคุณเองเนี่ยมักจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับแล้วก็มักจะยึดถือแนวทางความคิดของตัวเองเนี่ยนะครับเป็นหลักนะครับข้อด้อยข้อสุดท้ายข้อ3เนี่ยเขาพูดถึงอะไรคุณเองเนี่ยนะมักจะค่อนข้างที่จะเย็นชานะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากสักเท่าไหร่นะครับนะบางคนบอกแหมหลอกด่ากันหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้หลอกด่านะครับก็ดูกันไปตามตำรานะครับอ้าวมาแถมกันสักนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะไม่ใช่เป็นคนที่เจ้าชู้นะครับถ้าคุณเองเนี่ยนะ เจอคนที่รักเนี่ยนะอย่างจริงจังนะครับบอกว่าถ้าคุณเองมีใครสักคนเนี่ยเขาบอกว่า โอ้โห คุณเองเนี่ยนะ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยทีเดียวนะครับมันเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย ถ้าคุณเจอคนที่ใช่ก็บอกโอ้โหเนี่ย หมายมั่นปั้นมือจะแต่งงแต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับก็บอกว่า คุณเองจะดูในเรื่องของ ทั้งฐานะนะแล้วก็เรื่องของความรู้อะไรที่ว่ามันใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับก็บอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะครับใส่ใจในเรื่องของความรักมากนะครับนะถ้าว่าคุณเองยังไม่มั่นใจนะหรือว่ายังไม่พร้อมเรื่องความรักเนี่ยคุณเองก็จะไม่คิดที่จะแต่งงานอย่างเด็ดขาดนะครับถ้าคุณคิดที่พร้อมแล้วเนี่ยลุยเลยนะครับราศีที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดนะราศีมังกรเขาบอกว่าราศีที่ถูกโฉลกเนี่ยกับตัวคุณเองเนี่ยนะครับคือราศีพฤษภนะ หรือว่าราศีกันเนี่ยโอ้โหสองราศีนี้จัดได้ว่านะ เลิฟกันเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะครับนะสองราศีกับคุณกับสองราศีเนี่ยเขาบอกว่าจะมีมุมมองและแนวทางของชีวิตเนี่ย ใกล้เคียงกันนะคล้ายคลึงกันนะครับนะ มีโอกาสที่จะไปได้ดิบได้ดีเนี่ยด้วยกันเลยทีเดียวนะครับกับ2ราศีนี้ตรงไม่ตรงอย่างไรนะครับนะ5จุดเด่นกับ3จุดด้อยนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับผม